สวัสดีครับโอ้โหไม่ได้ทำคลิปเลยออกไหนไม่ได้เลย วันนี้เรามาที่วัดอาวุธ วิสุการามนะฮะ ชื่อผิดก็โทษนะมาไหว้แม่ชีบุญเรือน ก็เราก็ลองมาดูว่าแบบไหว้ได้หรือเปล่า พอดีเขาเปิดให้ไหว้พอดีเราก็เลย มาไหว้กันนะ ก็เมื่อกี้เราซื้อดอกไม้ข้างนอกมา เขาบอกว่าให้ไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเอาของไปถวาย ดอกไม้สวยมากเลยพวงละ20เลยเห็นไหมเคยเห็นไหม กี้ซื้อจากข้างนอกไม่ได้ถ่ายตรงข้างหน้านะ ซื้อมา2 พวงซื้อชุดไหว้มา100เขาบอกว่าเดี๋ยวเราไหว้เสร็จเราลาเอากลับไปกินเป็นยาเป็นอะไรเป็นสิริมงคลได้ มีกล้วยมี ชมพู่มีอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นพระกิ่งนะดูดิ เป็นเหมือนพระกิ่ง โบไหว้ละ เดี๋ยวให้ต่อไหว้บ้างแล้วกัน ถ่ายให้บ้างแป๊บนึง
เดี๋ยวเราก็ ให้ต่อไหว้รอ ไหว้จุดธูปตรงนี้ รอเสร็จแล้วเราจะเอาของไหว้ขึ้นไปไหว้ข้างบน อ่ะนี่
ไป ไหว้ตรงนี้
แล้วปักธูปที่ไหนอะ
นี่ปักข้างในนี่ไปไหว้ตรงนี้ นี่ครับเราเดินมาอ้อมมาตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้อีกที่หนึ่งเหมือนกันนะ ก็จะมี รูปแม่ชีบุญเรือน ก็มีพ่อปู่ชีวกกุมารพัฒน์ เราจะปักตรงไหนก็ได้นะธูปแต่ว่าข้างบนเขาไม่ให้เราปักข้างบนเขาให้เราขึ้นไปเอาของไปถวายเฉยๆเดี๋ยวผมก็จะปักธูปตรงนี้แล้วกัน นี่ มาครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย ก็ ช่วงนี้ก็คงได้เข้ามาไหว้ก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวผมไหว้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง
นี่แล้วก็ ต่อไหว้ตรงนี้แล้วก็ปักธูป
ปักธูปก่อนเดี๋ยวของไปถวายข้างบน
อือฮึ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
ป่าครับไปข้างบนกัน ก็จะเป็นแบบ เป็นไม่กว้างมากเท่าไหร่ เขาบอกว่าไม่มีอีกที่หนึ่งนะ นี่ ตอนแรกเรานึกว่าปิด เมื่อกี้โบปักธูปตรงพักกริ่ง ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ศาลา ข้างบนเป็นศาลาแม่ชีบุญเรือน ก็เดินขึ้นมา ถอดรองเท้าไว้ข้างล่างนะ เรามาครั้งแรกเลยนะเนี่ย ไป เดินดีๆฮะ อ๋อ เป็นแบบนี้ ตรงข้างๆก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิม ตรงข้างๆ ข้างซ้ายข้างขวา นี่ข้างขวา อ๋อ ตรงข้างตรงนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็น พ่อปู่ ชิโมโกรพัฒน์เนาะ กระจก โอเค ไปว่าดูข้างใน นี่คือเวลา เปิด 8:30 ปิด 4 โมง นี่ไงศาลาข้างบนเป็นแบบนี้ แล้วไง เราไหว้ไง ไหว้เลยเหรอ แล้วค่อยลากลับเหรอ โอ้ เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะ มืดๆหน่อย เขาบอกว่าเรา ไหว้เสร็จแล้วเราก็ลาเอาของกลับไปกินเป็นสิริมงคลเป็นยาได้นะ เดี๋ยวต่อไหว้ก่อนนะแป๊บนึง เอาของไว้ถวายตรงนี้เลย
เนี่ยตรงโน้น ไป เดี๋ยวตามต่อไปถวายของ วางตรงนี้
แล้วดอกไม้เราทำไง
เออ เราไปวางบนอย่างนั้นได้ปะ ฮะ ไปวางบนตักท่านอะ
ไหว้
บัวไหว้แล้ว
เนี่ยเขาถอด
เหมือนข้างล่างแหละ
เหมือนเหรอ
เหมือน
อ๋อเหมือนกันเนาะ
ก็เดี๋ยวไหว้แล้วดอกไม้ไปวางที่ตักแม่ชีบุญเรือน
พูดอะไรไม่รู้
ก็มันมีแมสอยู่ไง ก็อธิษฐานไหว้เสร็จแล้วก็อธิษฐาน
เป็นพระเป็นอะไร แต่ไม่เป็นไรเรายกมือไหว้ขออนุญาตท่าน
ป่ะน่าจะใช่
เราไปดู ก็ดอกไม้เอาดอกไม้ไปวางตรงแม่ชีบุญเรือน อ๋อไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
นั่งเดี๋ยวพ่อแม่ชีมาปิดทอง
ไว้ตรง ท่าน เราฉายให้ดู รูปแม่ชีนะ แม่ชีบุญเรือน มาครั้งแรกนะครับทำอะไรแบบ
น้ำผ้าผีสารทานความสุข
ไม่ดีก็ขอโทษ ฮะ
ดื่มกินได้อย่างสุขสุขสันต์ทางใจ
นี่เป็นเหมือนน้ำมนต์เนาะ น้ำอธิษฐาน
น้ำ
มาช่วงโควิดพอดีนะ เรามาอธิษฐานจิตแล้วก็กินน้ำนี้แล้วมันจะดีนะ มีไม่กี่คนนะบอกเลยที่
น้ำพอดี
คือเราแบบ ศึกษานานมากนะกว่าจะแบบ มา คือน้อยคนมากนะที่แบบจะแบบ เป็นแม่ชีที่แบบมีพลังจิตอะไรสูงแรงขนาดนี้เหมือนแม่ชีอ่ะ เหมือนแม่ชีบุญเรือนเนาะ เราต้อง นานไหมกว่าเราจะลากับ ก็ถามพี่เขาดิ ให้ดู รอบๆ
อ๋อที่เอามาถวายใช่ไหม ได้เขาบอกกล่าวเราถวายท่านบอกกล่าวท่านแล้วเราก็ลาท่านก็ได้บอกว่าลูก เราก็ว่าเราต้องถวายท่านแล้ว
ลาได้เลย
ครับผมครับ
ถ้าน้องไม่ได้
พี่เขาบอกว่าลาไปกินได้
ต้องรออะไรหรอกเราถวายท่านแล้วต้อง
ถวายแล้วก็
กล่าว
อ๋อ
นี่แล้ว
ถวายแล้วก็ลาได้เลย
เรา ก็ลาได้เพราะว่าลูกเขาขอ
ครับ
ลาเอาไปกินเอาไปนั่นเป็นสิริมงคล ขอให้ ที่เราขอ สิ่งที่เราอธิษฐานเอามาถวายมาไหว้ท่าน
28
บอกกล่าวท่าน
นี่นะพระพุทโธน้อย พระพุทโธน้อย
ท่าน นานไม่นานอยู่ที่ใจเรา
แพงมากนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นหมื่นแล้ว เป็นพระที่แม่ชีท่านปลุกเสกนะ เขาเรียกว่าปลุกเสกเขาเรียกว่าอธิษฐานจิตนะ พระ พุทโธน้อย ไปดูวัตถุมงคลเปล่า วัตถุมงคล
ไม่รู้อ่ะ
ดูไหม
ไปดูก็ได้
ไปดู
เราไปทำอะไร
รูปแม่ชีเต็มเลย ก็ประมาณนี้นะ ศาลา แพงไหม
ดูนี่ดีกว่าดูราคาก่อน
โอ้ นี่ไงพระพุทโธน้อยแน่เลย ดูราคาดิ พระเจ้า
ไม่ธรรมดานะบอกเลย
พุทโธจัมโบ้ นี่ของปีอะไรอ่ะ
2551ไม่ใช่ไม่ใช่
บูชา250กว่าบาท
มีหรือเปล่าประเด็น
นี่แบบไม่แพงก็มีโหแบบแพงก็มีเนาะ4,000 15,000 30,000อันนี้คงจะปีลึกอะ อ๋อนี่ไงเป็นหินแบบ ที่เขาเห็นมีคนเขาประมูลนะในเพจ
เนี่ยเหรอ
เขาเห็นมีคนประมูล โอ้นี่ไงทำเหมือนเป็นพระพุทโธน้อย แล้วก็มีล็อกเก็ตแม่ชีเห็นปะ ไม่รู้เท่าไหร่ ถูกสุดเท่าไหร่วะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะเป็นหมื่นเลยเหรอ พระเจ้าอันนี้คืออะไรอ่ะหมื่นเลย มีแบบ200กว่าบาทไหม
ลมก็ร้อนเนี่ย
ประเด็นคือแบบมีแบบ200กว่าบาทไหมจะเช่าไปลองกันดูก่อน
นะ
นี่มีแบบพระบูชาด้วยนะ
มัน ตอนนี้
มีกำไรด้วยโบดูดิมีกำไรด้วย
แล้วฟ้าผ่ามาแล้วมัน
มีเป็นหิน
อ้าวลง
อืม
แล้วก็มีรูปแม่ชีบุญเรือน โตงบุญเติม นะ
นี่มันองค์เล็กอะ
ฟ้าเปลี่ยน
หรือแบบไว้หน้ารถอะไรเงี้ยเนาะ
ลงหมดแล้วเดี๋ยวไปล้างมือก่อน
นี่ไง พระพุทโธน้อยเห็นปะ
ถ้าร้อนนั่งตอนนี้เย็น ก็เลยปิดพัดลมหมดก็เลย
เปิดกุเจอพระพุทโธน้อยเห็นไหม วัดอาวุธเจอสมเด็จพุทโธน้อยเนี่ยเป็นพระที่แบบ
ดีๆ ออกมาดี
มีราคาอยู่
คุณแม่ครับเห็นแล้ว
เนี่ยรุ่นนี้มีป่าวะ200กว่าบาทหมดแล้วมั้ง
ให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยมาบอกคุณย่า
99 องค์
ไล่ลมไล่ลม
โอ้ถามเขาได้มีแบบนี้ปะ
แบบไหนอะ
เนี่ย
ดูอะไรไหมคะ
ใช่ไหมคะมี อันเนี้ยเหรอ
250กว่าบาทอะมีปะ
เอามี
เป็นอะไรนะคะ อ๋อของพวกนี้เอาลงข้างล่างแล้วค่ะไม่มีค่ะ
อ๋อลงข้างล่าง
อ๋อก็จะมีแต่เท่านี้ถูกไหม
ค่ะจ้ะจ้ะ
ลงข้างล่างแสดงว่าทั้งหมดแล้ว
มันไม่หมดแต่ว่าไม่ได้มาจำหน่าย
อ๋อ
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีแต่ในตู้นะมีแต่ในพานเนาะ
มีแต่ในตู้ใช่ในพานนี่แหละ
มีแต่ไม่ตู้
อันนี้เป็นล็อกเก็ตเท่าไหร่คะ
เป็นอะไรนะ
เนี่ย สีเขียว
เดี๋ยวแถวเราแค่นั้น100จ้ะ
อ๋อ100 เดียว
ร้อยหนึ่ง
เอาไหมล็อกเก็ตไปก่อนไหม
ล็อกเก็ตไปก่อนกัน
ล็อกเก็ตอันละ100ล็อกเก็ต
ว่า ถ้าอย่างนี้แพง1,000ค่ะ1,000
อันนั้นเป็นเท่าไหร่นะพัน
อืม
1,000
อืม
ล็อกเก็ตนั่น100
อืมถ้าเราเพชรอยู่ตรงนี้ก็1,500
เป็นตามปีเหรอครับ
ปี59
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
59 โอ้ดูหน่อย ดู100เหรอ
100
งบน้อยเอา100ไปก่อนแล้วกัน
ได้ล้างหน้าล้างตาได้ เสร็จแล้วก็อาบน้ำก็ได้ ห้องน้ำสะอาดมาก
อ๋อนี่คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ
อันนั้นเขาเรียกเขาตอกเขาลวกเมื่อกี้หนูจะดูอะไรนะ
เสร็จแล้วถ่ายได้เลย
ล็อกเก็ตค่ะ
หรือ เอาแล้วหลังก่อนที่จะทำถ่ายให้เรียบร้อยปฏิบัติหน้าที่เสร็จ
ดูล็อกเก็ตกัน 100 แป๊บนึง
หรือของเก่าของใหม่เดี๋ยวถ่ายหัวข้อมา
100หมดเลยอะค่ะ
จ้า100หมด
นี่ของปีอะไร
ไม่มีปีอ่ะ
อันนี้ 1,500สากทอง
อ๋ออันนี้เป็นล็อกเก็ต
เป็นเจ้าภาพ
อ๋อแต่เขาแบบ
เป็นล็อกเก็ต
มีอันนี้ด้วยไง
อ๋อ
อ่า
อันนี้1,500
อ่า
1,500
จ้ะ
ครับมี100รูปไปก่อน ของปีอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะของปีอะไรอะคะ
ก็ทำพิธีปี53ทีเดียวก็จะทำออกมาทีเดียวเลย
อ๋อ อ๋อปี 53เลยเหรอ
จ้ะ จ้ะ
ไหนโบ
อืมอันนี้สวยกว่า
ไอ้นี้จะมีทางขาวก้าวหน้าตัวนี้เป็นรอยเท้าคุณย่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อืม
เนี่ยนะ
อ๋อรอยเท้าคุณย่า
อืม
เอาละ
อันนี้เหรอเดี๋ยวโบซื้อไปเลย
จ้ะ
แล้วก็นึงก่อนนะ
อันหนึ่งก่อน
ไม่ต้องเยอะของคุณย่า
<laughs> ซื้อเอาเช่าไปก่อน
เข้าไปก่อน
เดี๋ยวค่อยมาเช่าใหม่
อืม
100 100ก็สวยนะเนี่ย
ถ้าเลือกถังผมเตรียมไว้ให้แล้ว
อันนี้ปีลึก
ขอพรคุณย่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไอ้นั้นเขาเรียกว่าพระประจำวันเกิดจ้ะไอ้นั่นของพุทธิพานเขาเอามา
เป็นหินเหรอครับ
เป็นเหล็กไหลแร่เหล็กไหล
เป็นแร่ปะเหล็กไหล อ๋อเหล็กไหลแบบนี้แพงไหมแบบนี้
1,000
อ๋อแบบนี้1,000
อ่า
เป็นเหล็กไหล
แล้วแบบนี้คืออะไรคะ
เหล็กไหลไงก็เขาเพิ่งจะถามอยู่
นี่อันเนี้ยนะ
อ่า
ไหน
แต่ถามอันนี้เหรอ
ใช่เขาถามแบบนั้น
เดี๋ยวให้ดูก็ได้
อืม
เหล็กไหล แร่เป็นแร่เหล็กไหล
เป็นแร่ มันสวยนะ
แร่เหล็กไหล
ยืนถือเฉยๆดิ เออ1,000
น้ำเย็นไหมไม่เย็นแล้วตู้เย็น
อ๋อต้องแบบเลี่ยมแบบโชว์เหล็กไหล
เออ
สวยนะอ๋อมีหลายขนาดถูกไหมคะ
จ้ะ
โอเคเช่ามาแล้วใช่ไหม
อ๋อลุงอยู่บ้านจ้ะ
100จ่ายยัง
แต่ตังแล้ว
พี่สาวไม่สบาย
นี่ 100 เอา100ไปก่อน ล็อกเก็ตแม่ชีจากวัด
ไม่สบายดูแลพี่สาว
แน่นอน
ตอนนี้มาเป็นอะไร
เอาไว้ไปบูชาแล้วพระบูชาองค์เล็กลองถามดูเท่าไหร่
งูสวัสดิ์ป้าอยู่
เนี่ยโบ
โทษนะคะถ้าเป็นองค์เล็กนี่เท่าไหร่คะ
ตัวไหนคะ
ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เล็กๆอะนะ 900จ้ะ
เล็กใช้กลมๆอันนี้ 900
ก็ไม่แพงเท่าไหร่
จ้ะ
สวยดีนะ
ให้มันเลยโควิดไปก่อนเก็บเงินไว้ก่อนเขาข่าวออกไปแล้วนี่อีกเดือนหนึ่งเนี่ย
อีกตั้งแต่สิ้นเดือนนี้ละมั้งหรือว่า
นะ มาก็ขอพรคุณย่านี่แหละให้มันช่วยเรา นั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาเช่าใจเย็นๆ
ขอบคุณค่ะ ลาเลยนะ
เออลาเลยเดี๋ยวเราลาของกลับบ้านเลย นี่พระพุทโธน้อยนี่ที่องค์เป็นหมื่นหลายหมื่นแล้วนี่ มีกระจกสวยนะ สมเด็จพุทโธน้อย ที่แม่ชีอธิษฐานจิต <laughs> ไปวุ่นวายอยู่ตรงตู้วัตถุมงคลนานไปหน่อย โอเค ลากลับเลย ให้โบลากลับเลยนะ เขาก็มาทำความสะอาด พัดลมเย็น เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> วัตถุมงคล โอเคลากลับละ ต่อไหว้ก่อน ต่อลากลับเหมือนกัน ก็ แล้วแต่เราเลือกจะให้ตู้ไหนนะเราก็ ให้แม่ชีอะไรด้วยกัน เล็กๆเขายังไม่กินน้ำมนต์เลย เอาน้ำมนต์กลับบ้านได้เหรอหยิบได้ท่านละ1 ขวดอ่ะดิ
ประ
อ๋อจริงๆอ่ะของตรงนี้ที่เขาบอกว่าเราก็หยิบไปกินแล้วก็อ๋อใส่เงินบริจาคได้ใช่ไหมที่หยิบกล้วยหยิบอะไรไปกินอ่ะใช่ป่ะ ฮะ ก็งี้อยู่นานแล้วไง เหรอ โอเคครับเอาของเราแล้วกันเนาะจริงๆอ่ะตรงนี้นะกล้วยพวกกล้วยพวกเกลือเนี่ยพวกกล้วยเกลือน้ำตาลอะไรเนี่ย เขาบอกว่า เราเอากลับไปกินได้แล้วเราก็เอาเงินใส่ตู้บริจาคเนี่ย แล้วเขาจะได้เอาเงินไปซื้ออันใหม่มาวางไว้ตรงนี้แล้วเราก็สามารถเอากลับไปที่บ้านได้ไปกินเป็นยาเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลเลยเนาะ เอาโบน้ำหมดไปแล้วใช่ไหมไปกี่ ได้คนละขวดเอาไป2 ขวด ต่อหยิบอย่างเงี้ย หยิบได้ท่านละ1 ขวดอ่ะต่อขวดโบขวดแล้วกัน คนละขวด <laughs> ตรงนี้เป็นน้ำอธิษฐานจิต เดี๋ยวต่อขอกินก่อน นี่
อืมอันนี้แหละ
ได้แต่แหงนหน้ามองแต่ไม่เป็น
ก็
กดจากตู้เลยนะ
ใช่เป็นตู้น้ำ กินเข้าไป
สดชื่น ทิ้งไหนอะ ใส่กระเป๋าได้หรอ
ไหน
ของแม่ชีว่าไม่รู้ พระธาตุนี่เราไม่รู้เลย มาดูดิมาดูรูปข้างหลัง
ไม่รู้
โอ้ รูปเก่า แม่ชีบุญเรือนไม่ชอบให้ใครมาปิดทอง
ใช่เนี่ยไม่ชอบ กรุณาอย่าปิด ทองแม่
เฮ้ยนี่พระธาตุแม่ชีหรือเปล่า
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้เขียนนะแต่ไม่เหมือนกัน
แล้วอันนู้นน่ะเขียนไหม
นี่หลวงปู่ เอาเลยเอามาถ่ายนี่เรามาดูแม่ชีแบบใกล้ๆกันเดี๋ยวเราจะกลับละ รูปแม่ชีเต็มเลย อันนี้เป็นพระธาตุแน่ดูดิพระธาตุของหลวงปู่อะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เพิ่งมาครั้งแรกก็งงๆหน่อย อันนี้มันของแม่ชีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพระธาตุ ก็รูปเต็มเลย นี่ก็เป็นพระกิ่ง ก็นี่มองจากข้างหลังไปข้างหน้าบ้าง
ไปทางสะพานพระราม 7อ่ะนู่นเลยนะ
โอเคครับ ไป เรากลับกันเลยก่อน
ต้องกินกาแฟเย็นนะคะ
ไป
โทรเรียกให้กินน่ะ
เขาก็มาช่วยกันเนอะ ช่วยกันทำความสะอาด
ถ้าจะเอาของอันนี้ก่อนอ่ะห้างเอา
ไปก่อนนะครับแม่ชีครับเดี๋ยวตอนกลับมาไหว้ใหม่ ไม่ไกลบ้านเราเท่าไหร่ ไป นี่ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะ ยังดีนะเขายังเปิดให้เราเข้ามาไหว้ได้
อ๋อไม่เอาค่ะขอบคุณมากวันนี้มีสปอนเซอร์ให้กิน
ให้โบไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ห้ามเกิน2 แก้ววันนี้มัน2 แก้วแล้วเนี่ย
เจ้าแม่กวนอิมครับ พวกผมสองคนไม่กินเนื้อเพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมนี่แหละ นะเมื่อก่อนก็กินเลิกกินนานละ ตอนแรกมันก็ยังโบมันก็ยังกินอยู่แต่ต่อไม่ให้มันกินละ เราก็เลยไม่กินเนื้อกัน ดูเจ้าแม่ยิ้มมาก หน้าเป็นหินอ่อน ดูหน้าเจ้าแม่กวนอิมยิ้มแย้มนะเป็นหินอ่อน
ไม่อยู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้
ที่ไหว้แม่ชีบุญเรือนขอแบบให้แบบหายโรคภัยขอได้นะ ขอแม่ชีอ่ะ
เรื่องงาน
ฮะ
ถ่ายรูปให้ไหมคะ
เอาไม่เป็นไรครับ ใจดีจังจะถ่ายรูปให้ด้วย
ขอเรื่องงานจ้ะ
ไอ้ของอเมซอนนะ ไม่ต้องขึ้นไปชั้น2ชั้น3เราอยู่ชั้น1เลย
เมื่อวานนี้ใช่ไหม
ไหว้พ่อปู่
อะไรนะ
แม่ชีอ่ะเขาประวัติอ่ะเขาเป็นคนนวดที่แบบทำให้คนหายเจ็บหายป่วยหายโรคหายภัยนะรู้ป่ะ
ก็ขอให้ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ว่าขอเรื่องงานก่อน
โอเคเอาของไปกินแล้วค่อยขอก็ได้อยู่ เวลาเปิด8 โมงปิด4 โมงครึ่งนะ8 โมงเช้า8 โมง 30 8 โมง 30ถึง4 โมง
เหล้ายาปา
4 โมงครึ่ง
ก็เหมือนเดิมยังไม่ขาย
โอเค ให้โบไหว้ต่อลงมีสเปรย์ฉีดด้วย
ที่เขาบอกว่า ได้เนี่ย
ใช่ก็ขออะไรก็ได้
แต่ว่าก็เรื่องสุขภาพต้องพูดรวมๆว่าให้แบบขอให้มีโรคภัยไข้เจ็บ อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ขอหลักๆอันนี้ขอแล้วก็
ช่วยลุงซื้อลอตเตอรี่ป่ะล่ะ
ไม่มีตังค์แล้ว น่าจะเอง
ตังค์หมดแล้วเหรอ นี่พญานาค สองตัว สองตัวหรือสององค์สององค์ สองตัวสององค์ก็ได้นะ ก็มาไหว้ได้อยู่นะเขายังเปิดให้ไหว้เนาะ วัด โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันละ ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเลย ตรงนู้นพวกแต่โบสถ์เบิดไม่โบสถ์เนาะแต่ตรงนี้เขาไปให้ไหว้ได้อยู่ โหดูโบสถ์ใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ ใบเท่าไหร่ครับลุง ใบละ100นะแล้วมันออกอีกทีงวดไหนเนี่ย
วันที่16
วันที่16เดือนนี้ครับ100เนาะช่วยลุงซื้อใบ
เลขอะไร
โอเคจัดมา1ใบช่วยลุงเขาไปซื้อไป โอเคครับ ชื่อ นี่วัดอาวุธวิสิตารามนะ สถาบันพลังจิตที่จริงๆที่นี่เขามีปฏิบัติสมาธิด้วยนะ วัดอาวุธ วิสิตารามชื่อเรียกยากนะ ตรงนี้ก็เป็นพระสยามเทวาธิราช เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้แล้วเราก็รถจอดไว้ข้างหน้า ฮะ
เพราะว่าวัดอาวุธนี่เป็นเคยเป็นไอ้นี่นะ
สังฆราชเหรอ
อืม ไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหน
อ๋อเขาเคยเป็นพระสังฆราชด้วย นี่เมื่อกี้เรามาซื้อดอกไม้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นพระสยามเทวาธิราช เมื่อกี้เรามาซื้อดอกไม้ป้าคนนี้ แล้วก็ไปไหว้ทางนู้น ดอกไม้กับจุดไหว้นะ ไปเรากลับละ ร้อนเปล่า ก็มาไหว้ก็ได้นะครับอยู่ที่บางพลัดเท่าไหร่นะ70เท่าไหร่นะ
เนี่ยเหรอ
บางพลัดซอยเท่าไหร่นะ
จรัญ72เหรอ
จรัญ72เหรอ70หรือ 72ฮะ
72 82
จ
จรัญซอย72
รัญ72ก็โอเคครับผมปิดคลิปเป็นแค่นี้เนาะไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเลยเนี่ยดูตึกตรงเนี้ยวัดเป็นมีตึกพอดีเลย นี่ก็เป็นศาลา โอเคฮะเราไว้พวกเรามากันใหม่แล้วกัน บายปิดคลิปสวัสดีครับสวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกในตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาไหว้ได้ด้วย โอเคครับสวัสดีครับ